มากินกันที่งานเกษตร วิปครีมไหมหรือว่าไมโลภูเขาไฟ
วิปครีม
นะ ไม่มีไมโลครีมชีสด้วย ใส่แบบเหนียวๆนะฮะ อืม ชีสดี ขอกินก่อน
มันนอกมาก
อร่อยมาก อร่อย มาอีก อืมอร่อย อร่อยเลย
แซ่บ
อร่อยจริงๆ
ในนั้นน่าจะมีห้องน้ำ
อืมอร่อยอ่ะ ถึงไปถึงไปเออ good job
อืม
ครับอืม
อืมชาเขียว
อืมดูใกล้ๆ ไหนดูให้กล่องด้วย อืม เป็นไง <laughs> โอ้โหแบบกินเลยนะจ๊ะ มันเป็นชุดกันเลย ครับขอบคุณค่ะ Let's go เลย อืม อืมอร่อย อืม อร่อย
ว้าวน่ากินอ่ะ
เราก็ซื้อกันแล้วก็ไปหาที่นั่งแล้วก็รีวิวแบบทีเดียวนะ อร่อย
โอเคนะ
อืม ตัวนี้ดู เอสเค ร้านนี้ บ้านฝอยทอง อร่อยมาก คือแทบไม่มีน้ำเชื่อมอ่ะเหมือนไข่ล้วนๆอ่ะ อืม โคตรเลิศ โคตรอยากกินทองหยิบทองหยิบ เดี๋ยวผมจะกินให้ดู แบบหนึ่งอันเต็ม อร่อย อันนี้ของเธอเธอต้องจัดการ
ใช่ข้างล่าง
อร่อย
แต่เธอลองอันนี้เลย
อะไร อร่อยค่ะ เอามันมีเยอะมากเลยอ่ะ
อย่างละหนึ่ง อืมนี่ไงลองชิม
ค่ะ
ขอบคุณครับ
โอ้
เนี่ยไม่มีนี่เหรอ
หนึ่งชุดค่ะ โอ้เค้กไก่หยอง เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกัน เนื้อเงาะหมดแล้ว เป็นการกินแล้วได้ two in one ในหนึ่งเดียว ดูดิ
มาดูดดิ
อร่อยมาก อร่อยอ่ะ ลองชิม ยำเส้นเล็กเขาบอกว่าให้ลองยำเส้นเล็ก
อ่ะ
ลองไหม เอาแบบหมูกรอบล้วนไซส์ S หนึ่งค่ะแล้วก็ ยำเส้นเล็กหมูกรอบหนึ่ง อะไรนะคะ ยำไปเลย ปลาร้าได้ เท่าไหร่คะ น่ากินอ่ะ กินเลยได้ปะ
อ่ะเดี๋ยวเอาไปข้างหน้า เอาไปไหนแล้ว
เส้นเล็กหมูกรอบน่าจะแบบว่าไม่นี่แล้วปะ
ร้านไหน
อุ้ยมันไอ้นี่ไปแล้วอ่ะมันอืดอ่ะ เขาถึงบอกไงว่าถามว่ายำเลยไหมแล้วบอกยำเลย หืม หืมอร่อยจริง แต่เรากินช้าไปกว่าเราจะเดินมาถึงรถอ่ะ เป็นพักอ่ะ หืม ยำเส้นเล็กร้านเชฟเบิร์ด หืม แล้ว อันนี้หมูกรอบแบบแบบ original อะ
ธรรมดา อืม
เขามีน้ำจิ้มมาให้แบบนี้
ไม่ต้องจิ้มไม่ต้องอะไร
แล้วก็น้ำจิ้ม โชว์ก่อนสิว่ามีอะไรบ้างแล้วอันนี้น่าจะเป็นน้ำจิ้มหวาน แต่เราขออนุญาตใช้มือดูดิ ไม่ค่อยกรอบแบบว่า ไม่เหมือนอบว่ะ ไม่ค่อยกรอบมันเหนียวแต่ยำเส้นเล็กรสชาติดีนะ
โอเคจบ
อันนี้ไม่ค่อย work ก่อนน่าอร่อย ยำเส้นเล็กก็เลิศ ไป